นะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยบัดนี้ท่านเปลี่ยนหมวกหนึ่งใบแล้ว เป็น director เป็นผู้นำฝ่ายบริหารดำเนินการจัดดำเนินการจัดโครงการนะครับ license C B และ A นะครับและในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.ผู้อำนวยการนะครับที่ที่ประจำที่เลยครับคุณครูแดงวรวุฒิครับอาอาจารย์ครูสุพันธ์ครับสุพันธ์ นั่งพนมมือ ครับนั่งพนมมือแล้วก็นั่งเฉยๆนะครับพวกเราธรรมดานะครับ นึกถึงลัทธิของเรานะครับเพื่อจะเดินรุ่งเรือง จุดไม่ได้ แม่ชีจุดบุหรี่ นิดนึงดึงบุหรี่ ดึงบุหรี่ แบบนี้เลย จุดธูปเทียนบูชาเครื่องเทศ กล่าวกล่าวก่อนหวานกล่าวก่อน ทุกคนกล่าวพร้อมกันนะครับนั่งนี้นั่งคุกเข่าครับ
ตั้งนะโมพร้อมกันสามครั้งนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามข้าพเจ้านะครับ ยะมหัง ยะมหัง ตัวจาริยัง สารนังคโต อิมินา สการเรนะตัง ตัวจาริยัง อภิปูชยามิ ทุติยัมปี